ครับก็ก่อนอื่นต้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญครับ โครงการคนละครึ่งที่รัฐบาลได้ เริ่มโครงการเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาที่พ่อแม่พี่น้องได้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ สิบหก ตุลายอดทั้งหมดเนี่ยเราได้ สิบ ล้านคนเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้ยังมียอดตกหล่นอยู่ เก็บตกหล่นประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนเศษ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ วันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน หรือที่เราเรียกว่า สิบเอ็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับ เราจะมีการทบทวนแล้วก็นำสิทธิ์ที่ตกหล่นและที่ไม่ใช้สิทธิ์หลังจากที่ลงทะเบียนแล้วภายใน สิบห้า วัน สิบสี่ วันนะครับ และไม่ใช้สิทธิ์ คือวันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ ห้า มารวบรวม ปรากฏว่าได้ยอดประมาณเกือบ สอง ล้านสิทธิ์ ดังนั้นในวันพรุ่งนี้คือวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนเนี่ย จะมีการลงทะเบียนในเว็บไซต์ของคนละครึ่ง ดอท คอม เหมือนเดิม โดยสิทธิ์นี้จะกลับไปยังพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนนะครับ ถ้าเคยลงทะเบียนแล้วและไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน ตรงนี้จะไม่ได้สิทธิ์นะครับ เฉพาะบุคคลที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการมาก่อน เช่น ยังคิดอยู่ว่าจะเข้าช็อปดีมีคืนไหม และเปลี่ยนใจมาลงทะเบียนวันพรุ่งนี้ครับ สามารถที่จะลงได้เวลา หกโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่ม ลงทะเบียนในสิทธิ์ สองล้านสิทธิ์ประมาณนะครับ ตรงนี้ก็สามารถลงได้นะครับ เพื่อใช้สิทธิ์คนละครึ่งของจังหวัดอำนาจเจริญ ในเมื่อวานนี้ข้อมูลล่าสุดนะครับ มีการใช้จ่ายหมุนเวียนวงเงินเนี่ยกระจายไปประมาณ ยี่สิบ ล้านเศษนะครับ ข้อมูลจากธนาคารกรุงไทย แล้วมีร้านที่ร่วมโครงการเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้าน ก็ถือว่าสูงนะครับ ในจังหวัดอำนาจเจริญใน เจ็ด อำเภอของเรา ดังนั้นก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ยังไม่ลงทะเบียน มาก่อน รวมถึงผู้ที่ไม่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เพราะว่าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้ เพราะได้รับเงินจากรัฐบาลแล้วเติมเข้าไปในเดือนละ ห้าร้อย นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ได้ นี่คือ โครงการคนละครึ่งที่ยังเปิดสิทธิ์ในการผ่านเข้าสู่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม ในวันพรุ่งนี้เริ่ม หกโมงเช้าครับ ประมาณ สองล้านสิทธิ์ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้ายังไม่เคยลงทะเบียนก็เข้าไปร่วมลงทะเบียนได้ นี่คือในฝั่งของประชาชนผู้ที่จะใช้คนละครึ่ง ในฝั่งของร้านค้าครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้าน รัฐบาลยังมีเป้าต่อนะครับ ทั้งประเทศนี่ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านร้านค้า เรารัฐบาลตั้งเอาไว้ประมาณ สิบ ล้านร้านค้านะครับ ดังนั้น ตรงนี้ถ้าใครเป็นผู้ประกอบการหาบเร่แผงลอย ร้านทั่วๆไปสามารถที่จะลงได้ สาม ช่องทางนะครับ หนึ่ง ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม สอง ไปที่ธนาคารกรุงไทย และเปิดบัญชีถ้ายังไม่มีบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารกรุงไทย สาม เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ เดินทางหรือติดต่อไปที่ร้านค้าโมบายไปครับ สาม ช่องทาง เฉพาะร้านค้าสามารถที่จะลงทะเบียนได้ตลอดเวลานะครับ เพื่อให้ครบ สิบ ล้านค้าของเราประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้าน ซึ่งประชาชนก็ตอบรับดีมากนะครับ มียอดการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นทุกวัน ครับ เช่นยกตัวอย่าง พี่น้องไปร้านซื้ออาหาร สามร้อย จ่ายแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หักทันทีเลยครับ เราจ่ายแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ร้านค้าจะได้รับเงินในวัน พรุ่งนี้คือวันทำการถัดไป นะครับ แต่ตอนนี้กระทรวงการคลังกับธนาคารกรุงไทยกำลังปรับระบบอยู่ครับว่าหลังจากที่รับแล้ววันทำการถัดไปก็จะเป็นทุกวัน แต่ตอนนี้ยังไม่เริ่มนะครับ เอาเป็นว่าวันทำการถัดไปเงินจะเข้าบัญชีของร้านค้า ทีนี้ในฝั่งของประชาชนทำไงครับ ในการลงทะเบียนก็เตรียมบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เลขที่หลังบัตร หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้ วันเดือนปีเกิด ตรงนี้ครับ ลงทะเบียนในเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม ชวนชวนนะครับ วันพรุ่งนี้เริ่ม หกโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่ม ครับ จนกว่าจะครบ สองล้านสิทธิ์ครับ ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณครับ